สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ขอเรียนถามอีกข้อหนึงครับอือฮึ
ครับ ยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
บริษัทเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะถูกสรรพากรประเมินบ้างครับ
โอ้อันนี้เป็น กว้างมากเลยนะ คุณจะต้องมาดูว่าวิธีการวิเคราะห์ความเสี่ยงในตัวเลขที่อยู่ในงบการเงิน นะครับ อันนี้คงพูดไม่หมดนะครับแต่ว่าขอยกตัวอย่างนะครับความเสี่ยงที่ที่จะเป็นสายล่อฟ้านะครับที่จะให้คุณถูกตรวจสอบโดยไม่จำเป็น นะครับเช่น เช่น การวิเคราะห์งบการเงินในตัวรายได้ นะที่เกิดขึ้นกับที่กิจการบันทึกบัญชีรายได้เข้าไป กับตัวแบบภพสามสิบนะครับรายได้ที่เกิดขึ้น นะครับในสิบสองเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารวมตัวเลขของรายได้ในงบการเงิน กับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่คุณยื่นภพสามสิบไว้เนี่ยเกิดตัวเลขมันแตกต่างกันนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงในด้านของว่าหนึ่งคุณอาจจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มต่ำไปหรือไม่ สอง คุณ มีความเสี่ยงว่าคุณจะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลขาดไปด้วยจำนวนผลต่างหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยของตัวผู้ประกอบการเนี่ยหรือเป็นสำนักงานบัญชีหรือเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยคุณต้องทำการวิเคราะห์นะครับว่าให้เจ้าความแตกต่างในการรับรู้รายได้ทางบัญชีในงบการเงินกับตัวที่คุณยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเกิดความแตกต่างที่ปกติหรือเป็นความแตกต่างที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นเวลา ข้อมูลทั้งสองตัวเนี่ยกิจการเป็นผู้ให้นักบัญชีเป็นคนทำนะครับทั้งคู่เกิดจากตัวกิจการเป็นคนทำแต่การรับรู้เนี่ยในเรื่องของรายได้ในหลักบัญชีกับการรับรู้ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มมีความแตกต่างกันครับเช่น ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวคุณมีดอกเบี้ยรับที่เกิดขึ้นจากธนาคารเนี่ยโอนดอกเบี้ยมาให้คุณเข้าเป็นรายได้อื่นครับตามนักบัญชีแต่ตัวทางสรรพากรเนี่ยคุณไม่ต้องเอาดอกเบี้ยไปกรอกในแบบภคดภพสามสิบนะไม่ใช่ภคดภพสามสิบนะครับ หรือตัวที่เป็น รายได้จากการส่งเสริมการขายนะครับทางบัญชีต้องบันทึกเป็นรายได้อื่นถูกไหมครับแต่ทาง ภาษีมูลค่าเพิ่มบอกว่าไงครับ ไม่เข้าองค์ประกอบไม่ต้องไปกรอกในภพสามสิบ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความแตกต่างในเรื่องของค่าส่งเสริมการขาย นะครับความแตกต่างอีกตัวหนึ่งนะครับคุณขายสินทรัพย์ครับ คุณขายสินทรัพย์เนี่ยนะครับมันจะเกิดกำไรขาดทุนจากการขายสินทรัพย์ กำไรขาดทุนจากการขายสินทรัพย์เนี่ยเกิดจากเอาราคาทุนหักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมก็จะเป็น book value เช่นราคาทุนหนึ่งล้านห้าแสนบาทมี ค่าเสื่อมราคาสะสมอยู่หนึ่งล้านสามแสนบาท book value คือสองแสน แต่คุณขายสมมติเจ้าตัวสินทรัพย์เนี่ยเป็นรถยนต์นะคุณขายได้ราคาห้าแสนเพราะฉะนั้นในห้าแสนที่คุณขายได้นะครับก็จะมีภาระภาษีมูลค่าเพิ่มคือเท่าไหร่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในห้าแสนรวมในรวมนอกแล้วแต่ ขณะเดียวกันเวลาจะคำนวณกำไรคุณก็เอาราคาขายห้าแสนไปหักด้วย book value สองแสนเมื่อกี้เพราะฉะนั้นก็จะเกิดกำไรขาดทุนทางบัญชีคืออะไรคือสามแสน เพราะฉะนั้นสามแสนตัวเนี้ยคุณก็ต้องบันทึกเป็นอะไรครับรายได้อื่นนะแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มคุณต้องบันทึก ห้าแสนบาทนั่นคือความแตกต่างระหว่างภาษีเงินได้นิติบุคคลกับภาษีมูลค่าเพิ่มครับและก็ยังมีความแตกต่างซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเกิดความแตกต่างนั้นคุณไม่สามารถอธิบายได้นะครับคุณมีความเสี่ยงที่จะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มขาดไปหรือคุณมีความเสี่ยงที่จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลขาดไปครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูเคส by เคสครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ